นี่ขอหยอดเหรียญก่อนกลับบ้าน
ไม่ต้องหยอดแล้วอย่าเพิ่งเอาอันนี้ดีกว่า
ไม่เอาอ่ะ
หนูอยากได้ตัวปั๊ม
ไม่เอางั้นนะเอาหนอน
ก็ได้แต่เอาตัวนี้ให้ได้นะ
ให้เลือก เอาตัวนี้นะ เออ
ถ้าเกิดไม่ได้ก็ต้องหยอดเรื่อยๆอุ้ยแต่เขาอยากได้อันนี้
ไม่มีอยู่แค่สองไม่หยอดได้แค่ครั้งเดียว หยอดนี้แหละ เอานี้แหละ
ขอเปิดขอเปิด โอ้ไม่ได้อ่ะ
ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ยแต่อยากได้ตัวเนี้ย
เอาอยากได้ตัวสีใสว่ะ
ไม่เหลือแค่เหรียญเดียวดิ ไม่พอ
อันนี้เท่าไหร่ไม่คิดว่าขอร้อยอัน
สองร้อยเหมือนกันสองร้อยหมดเลยอด
โอ้ย
อันนี้ก็อยากได้ว่ะ
สามร้อย
ถ้าแกะให้หน่อยดิ ไม่พี่อยากได้กบอ่ะทำไมตู้พังอ่ะ
ก็อยากได้โฟเซน ได้แล้ว
เป็นไรอ่ะ เป็นที่ห้อยมือถือวะ เป็นนอนเฉยๆ ไม่มีห้อยมือถือด้วย
抱きしめた心のコスモ熱く燃やせ奇跡を起こせ傷ついたままじゃいないと。
ตอนนี้เราอยู่ในร้านหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่น การ์ตูนเยอะมากมาดูชั้นวันพีซ เห็นเดียชอบอ่านการ์ตูนญี่ปุ่น วันพีซมีตั้งแต่เล่มหนึ่งยันเล่มใหม่ล่าสุดในบ้านเรายังไม่ออกเลย แต่เราไม่ได้ซื้อวันพีซฝากนะเดียที่ซื้อมาแล้วสองเล่ม สองเล่มนี้ เพราะว่าเดียเขาคงอ่านไม่ออกดูแต่รูป ตอนแรกไปซื้อเขาไม่ยอมขาย เขาบอกว่าอายุไม่ถึงสิบแปดต้องขอดูพาสปอร์ต คุยตั้งนานเนี่ย ถึงจะได้แล้วเนี่ยสองเล่มนี้ นี่เลยของฝากเดีย
ก็พวกเราลืมซื้อของฝากให้อิดแต่มีขนมกล้วย ก็ให้อิดไปละกัน
โหไม่ต้องซื้อที่อิดหรอกแวะซื้อกล้วยหอมที่ตลาดโชคชัยสี่เอาก็ได้เปลือง
งั้นเรากินเลยนะ
เฮ้ย
โอเค
เซรามูน
เซเลอร์มูนนะ เซเลอร์มูนได้อะไรอ่ะ
ได้หนูขอ
ไม่ใช่มันได้อะไร
ได้ได้กล่องด้วยได้ถุง
กี่เหรียญ
สามเอง คืน
นี่
เฮ้ยแป๊บนึงดูก่อนเผื่อเปลี่ยนใจ
บิด
เย่
เอ้า ทำไมเอาเก้าไม่เอา
เย่ได้ด้วยได้ด้วยได้ด้วยได้ถุงเครื่องสำอาง
จริงเหรอ
จริง
<laughs> ไม่ใช่มันก็ให้อ๋อมันมีหลายอย่างมันมีเครื่องประดับ แกะ พลาสติกก่อน
เห็นนะเมื่อกี้ถ้าเกิดหนูหยอดได้หนูคงได้อะ หนูโชคดี
ได้จริงด้วย ได้อันที่อยากได้ด้วย โหจริงๆมันมีหลายอย่างมากเลยนะ
เดี๋ยวเห็นไหมเมคอัพ
จริงๆมีห้าอย่าง
นี่
แล้วมูลไปแปลงร่างไหม
ใส่ใส่เครื่องสำอาง
เดี๋ยวหาของฝากให้ซีดาม่ากัน พี่บีหยอดตู้เท่าไหร่กันบ้างเนี่ย
ไม่มีราคาอยู่สองร้อยสามร้อย
อ๋อนี่ไงนี่ไงราคา
ตีสี่ร้อยเหรอ
นี่ปลาแมนให้มัน
โอ้ไม่รู้จักหรอกคนละยุค
เอาไอ เอเลี่ยนเอเลี่ยน
เอเลี่ยนเท่าไหร่
เอเลี่ยนสี่ร้อย
แพง
ไอรอนแมนผมชอบไอรอนแมน
ไอรอนแมนเหรอเอ้ยมีสแนปปิ้งด้วย
ไอรอนแมนสี่ร้อย โอ้ยสแนปปิ้งมึงจะเอาเหรอ
สแนปปิ้งดิ เผื่อได้หมด
เดี๋ยวดูก่อนมีตังค์เท่าไหร่
หยอดเลยไอรอนแมน
โอ้ มีสามร้อย สามร้อยโอ้มีเศษด้วย เอา
หยอดไม่ได้มั้งหยอดได้แต่เหรียญร้อย
เห็น โอ้
เอาสแนปปิ้งมาแล้วกัน
มันก็คงต้อง snapping แล้วสินะ เป็ดใช่ไหมเนี่ย
มิดหมุนเลย มาแล้วได้ตัวอะไร
มาแล้ว มาแล้ว
ต้องแกะ
โอ้ยมันโชคดีสุดๆนะมันได้ snapping ด้วย โอ้โหว่าจะเอามดให้มันนะเนี่ย
เฮ้ย ไหนชูมาดิชูดิ
นี่ snapping
คือมันแยกส่วนแล้วไปประกอบเหรอ
ใช่ต้องมาแยกส่วนไปประกอบ
ดูไม่รู้เรื่องเลย
โอ้เนี่ยเจ๋งแล้ว
ก็ เขาได้กันไปหลายคนละอันนี้ก็มาของ โก้กับโด่งแล้วกัน โก้ก็อาจจะชอบแบบนี้ หรือแบบนี้ ส่วนโด่งก็ โด่งน่าจะชอบแบบการ์ตูนมากกว่า เพราะโด่งชอบเด็กๆนี่โด่งชอบแบบการ์ตูน ก็รอรับได้เลย แวบ
อันนี้นะคะของพี่เจนะคะพี่เจง virgin อยู่ก็เอาอันนี้ไปนะคะ ส่วนอันนี้นะคะของพี่นาฏค่ะนี่ ไอเอามา
ไม่เป็นไร
อ่ะ
ขอสามร้อยเหรียญ
อ่ะสามร้อยพอ
แลกเสร็จแล้ว
เฮ้ยไม่เอาหู
สามร้อยพอ
หนูอยากหยอดสองตู้
แลกเสร็จแล้ว
ตู้เดียวก่อน
ขอผีด้วย
ไม่จะเอาอะไรอ่ะ
เอาผี
ก็นี่ไงผี
ไม่ใช่ถ้าเราโครงกระดูก
ไม่เรื่องคนละอย่างดิ
หูเคล่าได้ตั้งหลายอย่างแล้วว่ะ
ไม่ของพี่สวยทุกอย่าง
โอ้โหแม่ง ขอขออีกสามเหรียญ
เดี๋ยว
เปลืองตังค์
เอาวันนี้ดีกว่านี่โจโจ
นี่ไงก็ให้คนละอันเนี่ยสามคน
ไฟฉายเป็นไฟฉายนี่
หนูหยอดแล้วนะ
ส่องมาแล้วเป็น stand เดี๋ยว
หนูจะปิดแล้วนะหยอดไปแล้ว
เดี๋ยว เอาดิใครเอาก่อนเดี๋ยวผมจะล่าเหรอ
หรือแค่จะเอากบ
หนูอยากได้สองอันน่ะเคล่าหยอดผีอันหนึ่งดิ
ไม่ ผีไม่สวย ผีเสี่ยวมาก
ต้องเป็นระบายสีเองใช่ไหม
ขอให้ได้แบบระบายสีเถอะ อุ้ยได้อะไรวะเนี่ย
สีอะไรสีแดงแดง
ไม่อยากดูเลยได้นี่แน่เลยอะ
สีแดงแดงหรือว่า
ได้อันอ่อนสุดไง
ได้แบบสีแดงแดงเหรอ
ใช่และอันอ่อนสุดด้วยอันที่เป็น
แล้วตาเหรอ
ท่อนแขนเอาลูกตา
ดวงตา โอ้
เฮ้ยไม่ใช่เว้ยไม่ใช่
ฟันฟันฟันนี่ตอนน้อยกว่าตาอีก
แกะไม่ออกแล้วจะแกะดิ
ไม่มีเล็บ
เดี๋ยวไปกดก่อน
เห็นล่ะเหรอแค่ก็หยอดกบอีกอ่ะ
โอ้ยไม่เอากบตัวกระปิดเดียว
อุ้ยก็อยากได้กบมา โอ้โหมันก็ต้องกระปิดเดียวป่ะ
เอาอะไรอ่ะ
อยากได้กบอ่ะ
ฉันหยอดโจโจให้พี่ก่อน
ได้ ไหนวะโจโจ
พี่เอา
ขอเป็นคนหยอดได้ปะ
นี่ อ่ะ
แต่ละพี่เอาสตาร์แพลตินัม
อันนี้ มือซาร่าห่วยมากเลยนะ
ขอให้ซาร่าได้ Star Platinum
รู้ด้วยเหรอ เดี๋ยว
ได้อะไรวะเนี่ยสีเทา
โอ้โหตัวนี้ไม่อยากได้ที่สุดเลยฮะตัวนี้มันไม่มี stand น่ะ
อะไรคือไม่มี stand
ไอ้ตัวนี้มันตัวเดียวไม่มี stand
อะไรคือ stand
แล้วมันต่องมาเป็น stand โหล่าแม่ง
เดี๋ยวดิอะไร
มือเน่ามากเลยอะ
อะไรคือ stand อ่ะ
โจโจไอ้
ไม่คือถ่ายเอา
อะไรคือ
นี่แบงค์ยูรู้กู
ใช่เป็นโอ้โห
ตอนแรกกินเร็วๆกลับแล้ว
วีใครกินไปแล้วเนี่ย ทำไมต้องห่วงไอ้การไอ้ห่วงที่
ตอนแรกกิน ก็มันหมดแล้ว นี่โมเดลวันพีซ นี่บาร์กี้นี่นี่หนวดขาว ซันจิเฮ้ยบุ๊กดีกว่าบุ๊กสวย ก็ของฝากให้โอ๊ตเอาเป็นโมเดลวันพีซแล้วกันมาญี่ปุ่นการ์ตูนก็ต้อง วันพีซเลย ครับ นี่บุ๊ก นี่ โอ๊ตก็เอาโมเดลวันพีซไปสมาชิกตัวใหม่ล่าสุดของเรือ Going Merry เลย
โอ้ยพี่วีนซื้อนี่แล้วเขาจะชอบไหมน่ะ
ฮะ
โอ้จะชอบไหมน่ะ
โอ๊ตไม่ชอบแต่พี่ชอบวันพีซ
เออ
ก็ ถ้าโอ๊ตไม่ชอบก็ให้พี่บินแล้วกัน
เออ
ขอบคุณมากโอ๊ตที่ให้พี่บินขอบคุณครับ เฮ้เอาไปเลย โหลดราคาด้วย แวบ มาแล้ว